Blockchain คือเทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคดิจิทัล แต่จริงๆ แล้ว Blockchain คืออะไร จะมีบทบาทสำคัญอย่างไรในอนาคตของโลกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเทคโนโลยีนี้กัน Blockchain คือระบบการจัดเก็บข้อมูลที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวกลาง โดยข้อมูลจะถูกจัดเก็บไว้ในรูปแบบของบล็อกที่เชื่อมต่อกันอย่างปลอดภัย ทุกการเปลี่ยนแปลงในระบบจะต้องถูกตรวจสอบและบันทึกโดยเครือข่าย ทำให้การทุจริตหรือการปลอมแปลงข้อมูลเป็นไปได้ยาก นอกจากนี้เทคโนโลยี Blockchain ยังถูกนำมาใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น การเงิน การเกษตร และการดูแลสุขภาพ ซึ่งช่วยเพิ่มความโปร่งใสและประสิทธิภาพ อนาคตของ Blockchain ดูสดใสและมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงโลกดิจิทัล โดยเฉพาะใน 3 ด้านสำคัญ 1. การเงินแบบกระจายศูนย์ หรือ Decentralized Finance หรือ DeFi ที่จะช่วยลดค่าธรรมเนียม และเพิ่มความปลอดภัยในการทำธุรกรรม 2. การพัฒนาแอปพลิเคชันในภาคสาธารณสุข ที่ข้อมูลของผู้ป่วยสามารถถูกจัดเก็บและตรวจสอบได้อย่างปลอดภัย 3. การเชื่อมโยงกับ Internet of Things หรือ IoT ซึ่งช่วยในการจัดเก็บข้อมูลจากอุปกรณ์ต่างๆ ปลอดภัยและโปร่งใส ในอนาคต Blockchain จะเป็นแกนหลักในการพัฒนา Metaverse และ Non-Fungible Tokens หรือ NFT ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยให้สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเป็นเอกลักษณ์ และสามารถซื้อขายได้อย่างโปร่งใส ด้วยการเติบโตของ Blockchain ที่ไม่หยุดนิ่ง มันไม่เพียงแต่จะเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกดิจิทัลเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ชีวิตเรามีความสะดวกสบาย ปลอดภัยและโปร่งใสมากขึ้น ถ้าคุณยังไม่ได้สำรวจเทคโนโลยีนี้ ตอนนี้คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มต้น ขอบคุณที่รับชม หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตที่เรากำลังสร้างไปด้วยกัน